ใครวะ
ใครอ่ะ
ไม่พวกเหมือใครวะ
ลืมกันแล้วเหรอว่าคือใคร
เออ
จำได้จำได
หนู้ชื่ออะไร
คนนี้แบมใช่ปะ
นี่จะแบบค่ะ บาสค่ะ
วันนี้เราจะทำเมนูที่ทุกคนอาจจะลืมไปแล้ว
ค่ะ
ลืมยัง
ยัง
เมนูอะไรอะ
ส้มตำ
เรื่องของมึงเหอะ
อ้าวแล้วนี่ใครวะ
วันนี้เราจะทำน้ำยาขนมจีนตีนไก่
น่าดีใจขนาดนั้นเลยเหรอ
หลังจากที่ห่างหายไปนานเมนูนี้ไม่ได้ทำนานจริง
ค่ะ
คิดถึงไหม คิดถึงไหมผัวเก่าอ่ะคิดถึงไหม
ไม่ พี่จะผัวเก่าค่ะ
อย่ายิ้มอย่ายิ้ม สีซีดมากเหมือนเป็นทาลัสซีเมีย อย่างน้อยก็ไม่ใช่ช่องกูช่องเดียวที่ทำยันมืดอ่ะอันนี้ช่องอะไร
ช่องคลอด
อะไร อันนี้ช่องอะไร
ช่องแคบจ้า
แต่ละคน
เออ
แล้วตรงนั้นน่ะช่องอะไร
ช่องฟัน
โอ้ยไหนดูดิไหนดูยิ้มยิ้มโอ้ชัดเจน
เห็นไหมล่ะ
นี่นะคะสุกแล้ว
แล้วก็ใส่ต้นหอม
ต้นหอม ต้นหอมแต่ปากเหม็น
มึงไม่ต้องพูดทุกอย่างก็ได้
ไม่ต้องพูดโอเคโอเค
เออ
นี่นะคะ คิดถึงเมนูนี้มาก
อืม อืม
เป็นไง
อร่อย
เมียเก่าทำอร่อยแบบนี้ปะ
อร่อยกว่านี้
<laughs> จบเลิกกิน